น้องปากมลเนตรแสงทอง ตั้งแต่มาอยู่กับแพรวพราวแสงทอง ก็เจอดราม่ามาเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยังบ่ มันพ่วงไง พ่วงมาจากแพรวพราวนั่นเจอมานี่ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาที่มีปัญหากับผู้ใหญ่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ แล้วคนในวงนี่สิเจอแฟนคลับต่างๆ นานา จักแฟนคลับแหน่บ่แฟนคลับแหน่ แซะทุกคนในวง โดนทุกคน ไม่ใช่แค่น้องปา ล่าสุดเพิ่นก็ได้โพสต์ถึงการถูกเหยียดหยาม การอะไรต่างๆ นานา ทั้งเรื่องชุดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็เห็นอยู่เวลาเพิ่นแต่งโตช่วงร้องเพลงวาไรตี้ เพราะว่าน้องเป็น คือช่วงร้องเพลงวาไรตี้ แล้วก็บ่แม่นแต่น้องปา แม่แพรวคือกัน เวลาแต่งโตจั่งซี้ก็จะถืกดราม่าในการแต่งโตว่าบ่เหมาะสมแหน่ มันไม่เหมือนหมอลำซิ่งเลย ทำไมยุคนี้มันแบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้ มันคือบ่แต่งโตหมอลำซิ่งคือเก่า เพิ่นก็แต่งอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็แต่งโตหมอลำซิ่งคือเก่าอยู่ แต่ว่าในช่วงวาไรตี้เอนเตอร์เทนอิหยังซี้ เพิ่นก็อาจจะเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนลุคของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ทันสมัยนั่นแหละ คือว่านั่นแหละพี่น้อง แล้วทีนี้คนในวงนั่นทุกคนน่ะ จะเจอทุกคนเลย แม่แพรวบ้าง หมอลำอะไรนะ แนน ปาอะไร น้องเพลงอะไร แบบผู้หญิงนั่นแหละ หมอลำผู้หญิงในวงเพิ่นนั่นแหละ หลายคนนั่นแหละ จะถืกเบิดทุกคนในเรื่องการแต่งโตค่ะพี่น้อง เพราะว่าวงเพิ่นน่ะมันมีกระแสดราม่ามาตลอด แล้วก็เลยเจอทุกคน ไม่ใช่แค่แม่แพรว ลูกๆ ทุกๆ คนที่เป็นหมอลำซิ่งในแพรวพราวแสงทอง ก็ถืกบูลลี่ ถืกดราม่า ถืกเหยียดหยามในการแต่งโตค่ะพี่น้อง แล้วล่าสุดน้องปากมลเนตรแฟนเพจได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวที่โดนถูกเหยียดหยามประณามอะไรต่างๆ แต่เพิ่นกะได้มาโพสต์ รู้สึกว่าภูมิใจดีใจที่ได้ใช้นามสกุลแสงทองฟินแลนด์เนาะ แล้วแม่แพรวก็ออกมาแชร์ที่น้องโพสต์อย่างนั้นค่ะพี่น้อง นี่ เฟซส่วนตัวของแม่แพรวเนาะ ก็ได้ออกมาแชร์ ปากมลเนตรแฟนเพจโพสต์ไว้อย่างนี้ค่ะ ฉันคือบุคคลที่โชคดีที่สุดที่ได้มายืนบนเวทีใช้นามสกุลแสงทอง ถึงจะโดนดูถูกเหยียดหยามประณามต่างๆ นานา ยังไงก็ตามแต่ ฉันรักที่นี่ค่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วแม่แพรวก็ออกมาแชร์ว่าสู้ๆ สู้ๆ สู้ไปด้วยกันค่ะพี่น้อง เพิ่นให้สู้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแฟนคลับก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น แต่ละคนก็แสดงความคิดเห็นต่างๆ นานาเนาะ ก็แบบว่าก็บ่ต้องไปสนใจดอก แบบว่าเฮาก็ทำหน้าที่เฮาให้ดีที่สุด เพราะว่า FC คนที่ชอบมันก็มี คนที่ไม่ชอบก็ปล่อยเขาไปจั่งซี้นะ ขอให้แบบมันมีแรงสู้ ขอให้สู้ อย่าไปถอย อย่าไปถอยกับคำคน อย่าไปฟังคนที่ดูถูกเราเนาะพี่น้องเนาะ คนนี้ก็บอกว่า สวยเสียงดี สู้ๆ นะคะ สวยหุ่นดี ที่สำคัญร้องเพลงเพราะและเก่งมาก สู้ๆ FC ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม แสงทอง สู้ๆ นะน้องปา หนูคู่ควรกับคำว่าคุณแม่ของลูก อุปสรรคต่างๆ จะผ่านไปกับความแข็งแกร่งคำว่าแพรวพราวผงาด ความแข็งแกร่งผงาดคำว่าแพรวพราวและไม่ต้องทำอะไร จะปังโดยไม่ต้องแคร์ใครเพื่อลูกและองค์กรที่เข้มแข็งนะคะแฟนคลับคนนี้บอก สวยเก่งสู้ไปกับแม่แพรวนะคะ สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้น้องปาคนเก่ง ตาผู้บอใส่กะถูกหยุมอยู่ฮ่าฮ่าพ่อบอเหงาทองไว้เฮางามแฟนคลับผู้นี้ว่าค่ะพี่น้อง แต่บอใส่นามสกุลแสงทองกันยังถืกหยุมกะมีเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากก็คนรอบข้างนั่นแหละ ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราขนาดเหรียญยังมีสองด้าน ต่อให้เราอธิบายให้ตายยังไง เราก็ดูไม่ดีในสายตาคนอื่นอยู่ดี สู้ๆเด้อติดตามอยู่ห่างๆนะคะ พวกที่มาด่ามาหยุม คือพวกมีปม เราสวยเราเก่ง no สน no care ใจเธอมันได้สุดๆสู้ๆค่ะน้องปา น้องสวยเก่งค่ะ อยู่กับแม่แพรอบอุ่นที่สุด ที่ดูหมอลำมาอย่าไปสนใจมนุษย์ขี้เหม็น แฮชแท็กความบังเอิญไม่มีในโลก ความเป็นความโชคดีของหนูปาค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกับผู้นำที่ดี และเพื่อนร่วมงานที่น่ารักค่ะพี่น้องนี่แหละ ถ้าคิดดีทำดีเฮากะบ่ต้องไปสนใจคำคนเพิ่นว่าลูกแสงทองคือบ้านที่อบอุ่น สู้ๆไปกับแม่แพรวนะคะ รักนะคะ คนสวยสู้ไปด้วยกันกับบอสกับแม่ยุ้ยและทีมงานทุกๆคน สู้ๆน้องปาคือการแสดงของหนูน่ะทำดีที่สุดแฟนคลับคนนี้ว่าค่ะพี่น้องรักและเชื่อมั่นในตัวแม่แพรวเสมอกำลังใจให้แม่แพรวและทีมงานบ้านแสงทองฟินแลนด์คนนี้บอกชอบคอมเมนต์ในโพสต์นี้น่ารักทุกคนไม่กัดไม่แซะแม่แพรวรักแสงทองเหรียญมันมีสองด้าน คนมันมีสองมุม สู้เพื่อตัวเองและลูกค่ะ เธอเก่งแพรวพราวเธอดูแลได้หลายชีวิตทำให้หลายชีวิตมีกินมีใช้ ชื่นชอบในมุมนี้ของแพรวพราวค่ะ เห็นบอ FC บางคนเพิ่นก็บ่ได้เอาเรื่องส่วนตัวเรื่องอีหยังมาร่วมกัน เพิ่นก็แยกแยะออกอยู่ว่าเรื่องงานเรื่องการทำงานของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสู้เพื่อลูกเพื่อองค์กรเพื่อให้คนปากท้องหลายคนเนาะในวงเพิ่นน่ะก็วงใหญ่เด้พี่น้องเพื่อได้มีงานมีเงินมีอยู่มีกินเนาะพี่น้องเนาะคำดูถูกสะท้อนจิตใจของผู้ริษยาสู้ๆครับผู้นี้ว่าสร้างสรรค์งานให้คนดูสนุกมีความสุขเป็นกำลังใจให้นะ น้องปาคนสวยอย่าได้ใส่ใจ โนสนโนแคร์ จัดไป แต่คอมเมนต์ให้กำลังใจซื่อๆ กะถืกหยุมหัวเด้ แต่ก็ให้กำลังใจคือเก่า แม่นอยู่ บางคนน่ะ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ เอาเว้าถึงว่าจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ได้สนต่อดรามงดราม่า เพราะว่าเขาจะโฟกัสที่ผลงาน กะถืกหยุมหัวคือกันว่าซั่น กะถืกแขวะถืกว่าคือกัน ผู้ใดโพสต์อิหยังแหน่จักหน่อยบ่ดี หรือว่าไปโพสต์ในที่เขากำลังดราม่ากันอยู่ เราโพสต์ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะ เขาก็ถืกเลยเด้พี่น้อง ผู้นั้นเขาก็ถืกหยุมหัว ถืกต่างๆ นานาเนาะ ในแชทน่ะนะ ทำในสิ่งที่เรารัก ไม่ต้องแคร์ใคร สู้ๆ จ้ะ แม่จาก สปป. ลาว ฝั่งลาว ฝั่งพี่น้องเฮานี่ก็เบิ่งหลายเด้อค่ะ เบิ่งแพรวพราวแสงทองมักหลายคือกันค่ะพี่น้อง น่ารัก ผู้หญิงที่มีใจเด็ดเดี่ยวเช่นหัวหน้า อย่าไปสน ทำมาหากินเฮาต่อไป สู้ๆ เด้อ นี่แหละค่ะ จริงค่ะ ติดตามมา 4 ปี วงแสงทองแม่เทพ แล้วก็พ่อก้านเป็นคนอยู่ให้กำลังใจมาจนถึงทุกวันนี้ มีกินมีใช้ มีบ้านมีรถ เพราะผู้หญิงแกร่งคนที่ชื่อแพรวพราว ตอนที่ท้องก็ยังไม่หยุดที่จะเดินสาย พาลูกน้อง ห่วง ช่วงโควิดเนาะ ก็ทำตั๋วออนไลน์ นางไม่เคยหยุดพัก จนวันนี้เจออะไรมากมายก็ยังพาทีมงานสู้ทุกวัน ที่ไม่มีงานนางก็เลี้ยงลูกน้อง เห็นบ่ อยู่กับลูกน้องนี่คือสิ่งที่เห็นมาตลอด ฉันขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจให้ผู้หญิงแกร่ง ชื่อแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้อง เห็นบ่ล่ะคะ แฟนคลับที่เพิ่นรู้ เพิ่นเห็น เพิ่นเห็นมาทุกอย่างว่าแพรวพราวน่ะแสดงอะไรต่อลูกน้องบ้าง แสดงความแบบเป็นห่วง ย้านแต่ลูกน้องบ่มีกินมีใช้ พอบ่มีงานก็ต้องเลี้ยงลูกน้อง ค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อน่ะเท่าใด เอา เวลาซ้อมเวลาหยัง หัวหน้าก็ต้องจกเงินตัวเองออกมาเลี้ยง ออกมาเลี้ยงตลอดค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เลยมาอัปเดตข่าวสารของผู้หญิงแกร่งที่ชื่อแพรวพราวกับน้องปาที่เข้มแข็งมาก เวลาถูกเหยียดหยามก็ยังสู้ ยังสู้ไปกับแม่แพรว เพราะว่ามีตัวอย่างเหมือนแม่แพรวก็คือแม่แพรวเป็นผู้หญิงที่แกร่ง ที่แกร่ง ที่เข้มแข็ง ที่สู้ฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่าง บ่ว่าสิเจอคนเหยียบหยาม คนหยุม ดรามงดราม่า ข่าวอิหยัง โดนมาตลอดเลย ทุกๆ คนในวงแพรวพราวแสงทองก็โดนมาตลอด ไม่ใช่ว่าโดนแค่แม่แพรว ก็โดนพ่วงไปหมด ทั้งแฟนคงแฟนคลับบางคนเขาก็โดนพ่วงไปด้วย โดนมาหยุม คนมาหยุมขึ้นมานั่นแหละพี่น้อง นี่แหละค่ะ เพิ่นก็เลยภูมิใจ น้องปาก็เลยภูมิใจที่ได้ใช้นามสกุลแสงทอง ถึงจะถูกเหยียดหยามประณามอะไรต่างๆ ในเรื่องการแต่งตงแต่งตัวอะไรเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผลงานเพิ่นเวลาเพิ่นร้องเพลงเอนเตอร์เทนน่ะเฮ็ดดีแฮงเด้ค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เห็นตั๋วว่าน้องปานี่ขนาดเข้ามาใหม่นี่แฟนคลับก็ยังล้นหลาม ก็ยังชอบ ก็ยังมักในความสวย ในความเก่ง แล้วก็ร้องเพลงเพราะของน้องด้วยค่ะพี่น้อง อ่ะ เราโฟกัสที่ผลงานดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ อย่างนี้แหละค่ะพี่น้อง เฮาก็มาอัปเดตข่าวสารของแม่แพรวพราวแสงทองไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปต่อคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ